สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอการคิดแก้ปัญหาแบบตรรกศาสตร์เบื้องต้น ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง และทำยังไงให้ตื่นนอนให้ทันเวลาในการไปสอบ ขั้นตอนการแก้ไขปัญหา 1. วิเคราะห์โจทย์ว่าต้องการอะไร จากโจทย์จะเห็นได้ว่าเราต้องรู้เวลาสอบล่วงหน้า ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ล่วงหน้า ตื่นเมื่อได้ยินเสียงปลุก อาบน้ำเตรียมตัว อุปกรณ์การสอบครบ แล้วออกจากบ้านให้ตรงเวลา แก้ปัญหาโดยการใช้โปรแกรม Flowgorithm เพื่อสร้าง flowchart มาเพื่อแก้ปัญหาข้างต้นได้อย่างเป็นระเบียบ
เครื่องมือในการวิเคราะห์ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาคือผังงาน flowchart นะคะ Start นะคะกำหนดตัวแปรจะมี boolean no exam set alarm sleep enough wake up แล้วก็ ready item on time string message นะคะ รู้วันสอบล่วงหน้าไหม ถ้าใช่ตรวจสอบตารางก่อน ถ้าไม่ใช่ให้ไปเช็คตารางสอบก่อน ถ้ารู้วันสอบล่วงหน้าแล้ว ให้ตั้งนาฬิกาปลุกล่วงหน้า ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ให้รีบตั้งก่อนนอน เมื่อตั้งนาฬิกาปลุกล่วงหน้าแล้ว นอนหลับให้เพียงพอ ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ให้พยายามนอนให้ไวขึ้น เมื่อนอนหลับให้เพียงพอแล้วให้ตื่น เมื่อได้ยินเสียงปลุก ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ ให้วางนาฬิกาปลุกให้ใกล้มือ ใช้เสียงปลุกให้ดังขึ้น ถ้าตื่นเมื่อได้ยินเสียงปลุกแล้วให้ไปต่อค่ะ
อินพุต อาบน้ำเตรียมสอบ ไปยัง อินพุต อุปกรณ์การสอบครบแล้ว ถ้าใช่ให้ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ให้ไปจัดเตรียมของให้ครบ ไปยัง ออกจากบ้านตรงเวลา ถ้าใช่ ไปสอบทันเวลา ถ้าไม่ใช่รีบออกจากบ้านแล้ววางแผนใหม่ สิ้นสุดการแก้ไขปัญหา